ข้าจะกลับไปอินเดียแล้ว พวกเจ้าลองพูดสิ่งที่ได้เรียนรู้ ให้ข้าฟังหน่อยสิ
หลักธรรมต้องใช้อักษรในการสืบทอดแม้ไม่อาจอ้างอิงได้ทั้งหมดแต่ก็ละทิ้งไม่ได้อันจะทำให้ไขว้เขว
เจ้าได้ความรู้แค่ผิวเผินจากข้า
ตามที่ข้าเข้าใจ เหมือนผู้ค้นพบแล้วซึ่งสัจธรรม เมื่อรู้แจ้งเห็นจริง ก็ไม่ปรารถนาอื่นใดอีก และไม่ต้องการค้นพบอีก
เจ้าเข้าใจได้ลึกซึ้งกว่าหน่อยแต่ก็ได้เพียงเนื้อหนังของข้าเท่านั้น
ลมฟ้าฝนไฟไร้แน่นอน สิ่งที่ตาดูหูฟังลิ้นสัมผัส ก็ใช่ว่าแน่แท้ โลกนี้จึงไม่มีสิ่งใดยั่งยืน
เจ้าก็ได้เพียงกระดูกของข้าเท่านั้น เจ้าละหุยเกอว่ายังไงต้องอย่างนี้สิ นับว่าเข้าถึงเจตนารมณ์ของข้า
ผู้รู้ไม่พูด ผู้พูดไม่รู้
หุยเคอ ตอนนี้ข้าขอมอบจีวรและบาตรให้เจ้าสืบทอดต่อ เป็นเจ้าลัทธิเซนรุ่นที่สอง และพอข้าตายครบ200 ปีแล้ว จีวรนี้จะตกถึงรุ่น6ซึ่งไม่ต้องสืบทอดอีก เพราะถึงตอนนั้นลัทธิเซนของเราจะแพร่หลายไปไกลแต่ผู้รู้มีมากผู้ปฏิบัติมีน้อย ผู้แสดงธรรมมีมากกว่าผู้ที่เข้าถึงหลักธรรมโดยแท้
อ้าวไต้ซื้อท่านจะไปไหนล่ะครับ
อ๋อเหมียวเสียงจวงนี่เองข้าจะไปทางปัจฉิมนะ
แล้วทำไมท่านเดินทางคนเดียวล่ะครับ
เจ้ากลับไปก็รู้เอง
อ๋อ รองเท้าหนึ่งข้าง นี่เมื่อวานตอนเย็นก็จะได้พบไต้ซื้อตักมอด้วยนะ
พูดเป็นเล่นไป พระอาจารย์ตักมอมรณภาพไปตั้ง3 เดือนกว่าแล้ว
เป็นไปได้ยังไงข้าเห็นเขาเดินผ่านแถมไม้เท้ายังแขวนรองเท้าอีกข้างหนึ่งด้วยนะ
เดี๋ยว
เรื่องราวเกี่ยวกับปรมาจารย์ตักหมอ สะพายรองเท้าข้างหนึ่งออกธุดงค์ มีการเล่าขานมานานจนฮ่องเต้รับสั่งให้เปิดโลงภิกษุ ปรากฏว่าในโลงศพนั้นมีเพียงรองเท้าข้างหนึ่งจริงๆซึ่งตอนนั้นปรมาจารย์ตักหมอก็มีอายุถึง150 ปีแล้ว